สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ FC มาชมถนนหลังตลาดนะคะ ข้างในตลาดนะคะว่า จะพลุกพล่านขนาดไหนวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2566 นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นถนน เส้นกลาง ตลาดสดนะคะ ที่อยู่กลางตลาดสดที่วิ่งเข้ามา แยกคุณศรีในมานะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศรถกันนะคะ ตรงนี้จะแน่นมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เสี่ยงด้วยนะคะ การเดิน เราเดินจากวงเวียนหอนาฬิกานะคะ FC เดี๋ยวเราจะถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะให้ดูบรรยากาศนะคะช่วงเช้า พิกัดเราอยู่หอนาฬิกานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รถเข้ารถออกนะคะ เยอะแยะ นี่ก็จะเบาลงบ้างนะคะ เพราะว่าช่วง 7 โมงกว่าๆนี้รถจะเยอะนะคะ ก็จะมาวนที่หอนาฬิกานะคะเดี๋ยวเราจะไปยืนตรงหอนาฬิกาค่ะ นี่ก็บรรยากาศในตลาดสุรินทร์ของเรานะคะ เราให้ดูรถนะคะ สองฝั่งเลยนะคะเพื่อน ถ้าเรามายืนอยู่หอนาฬิกาเราจะเห็นเลยนะคะ เห็นทุกมุมเลยนะเพื่อน มุมที่กับ ฝั่งที่ ออกไปนี่ก็จะไป สุรินทร์พลาซ่านะคะเพื่อนออกไปสถานีรถไฟนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ออกไปสถานีรถไฟ จะมีสองแถวเล็กจอดเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะบรรยากาศเราให้ดูบรรยากาศในบขส.ก็จะมี เนี่ย สามล้อตุ๊กๆนะคะบริการ ประชาชนนะคะเยอะแยะเลยนะเพื่อนเสียนะ สามล้อก็จะมา ข้ามกันหมดนะคะตรงนี้ จุดหอนาฬิกาก็คือเป็นจุดที่สามารถที่จะมองเห็น ถ้าเป็นมุมสูงก็จะสามารถที่จะมองเห็นในสุรินทร์ได้หมดเลย แต่นี่ เราถ่ายมุมต่ำก็จะในมุมแอบถนนเพราะว่าเป็นสามแยกนะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดนะคะ เนี่ยตลาดสดเก่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดใหม่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูมุมนี้นะคะจี บรรยากาศมุมนี้นะคะ ถ้าตกเย็นเย็นมาตรงนี้ก็จะถูก ที่เป็นถนนนี่ค่ะเช้ามาก็จะถูก ยึดเป็นที่จอดรถนะคะเพื่อน ก็จะแบ่งเป็น ทางถนนมี8 เลนก็จะจัดให้รถ ซะ2 เลนนะคะ อีก4 เลนก็จะ ให้รถวิ่งนะคะฝั่งนู้นก็จะจอดเป็น2 แถวยาวนะคะเพื่อนเป็นที่จอดรถนะคะ ไปถึงนู่นเลยนะคะ TFCN ฝั่งนี้ไปก็ไปตลาดไหนไปเทศบาล เมืองสุรินทร์นะคะ เทศบาลเมืองสุรินทร์ จะออกไปฝั่งข้างหน้านู้นนะคะ ตอนที่รถวิ่งเข้ามาวิ่งมาจากเทศบาลแล้วก็ออกไปบขส.เส้นนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย ทีนี้ก็มี ซาลาเปาเจ๊อ้วนนะคะมีร้านทอง บิ๊กซี่นะคะ โลตัสเลือกได้เลยนะเพื่อนแถวนี้ก็มีห้าง มีบริการนะคะ เส้นนี้ออกไปก็จะออกไปถนน226ไปบุรีรัมย์นะคะเพื่อนเส้นนี้ก็ออกไปเรือนจำออกไปบุรีรัมย์ นะคะไปลำชีนะคะ ไปลำชี เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศบนถนนนะคะแนะนำเส้นทางออกนะคะ ช่วงนี้ก็วิ่งได้แล้วนะคะเพราะว่าถนนเริ่มโล่งแล้วถ้าใครเข้ามาในตลาดก็ถนนก็เริ่มโล่งแล้วนะคะเพื่อนคือ ถ้าเช้าๆหน่อยก็จะแน่นนะคะ ตอนเย็นนะคะ ไม่รู้จะพาเพื่อนๆชมอะไรนะคะก็ชมบรรยากาศ รอบๆตลาดสุรินทร์แล้วกัน ทั้งสองฝั่งเลยแล้วกันนะคะเพื่อน ก็จะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะมาจัด ที่ ให้รถจอดนะคะเพื่อน ถนนก็จะถูกแบ่งส่วนออกเป็น ที่จอดรถ ส่วนหนึ่งนะคะ FC นะคะ ก็จะแบ่งเป็นที่จอดรถหนึ่งส่วน สองส่วนไม่ใช่หนึ่งส่วนสองส่วนนะคะ อีกหนึ่งส่วนไว้ให้รถวิ่งนะคะ รถเล็ก ปกติเขาจะให้รถมารถเข้าข้างเดียวนะคะ FC นะคะแต่ว่าก็ยัง มีคนฝืนวิ่งกันอยู่นะคะเขาจะให้รถวิ่งข้างเดียวนะคะแต่อย่างว่านะคะคนไทย ก็ ชอบความรวดเร็วก็เลยต้อง นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นสามล้อนะคะก็ยังมีใช้บริการสามล้ออยู่ โอ้ มีสามล้อไปแล้วนะคะ นะคะ ก็มีสามล้อมีมอเตอร์ไซค์ มีตุ๊กๆนะคะ เรียกใช้บริการได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่คน เรียกใช้บริการนะคะ มีทั้งรับจ้าง และก็ ส่วนตัวมานะคะอันนี้ก็จะเป็นตุ๊กๆมานะคะ ก็จะมาวนที่นี่นะคะ นะคะ มีคนขับรถสามล้อมานู่นแล้วนะคะ ก็ยังมี คน ปั่นสามล้ออยู่นะคะเพื่อน สามล้อนะคะ สามล้อมีหมวกกันน็อกด้วย <laughs> นี่เพื่อนสามล้อมีหมวกกันน็อกด้วยเห็นเปล่า โคตรเท่เลยอ่ะ เนี่ย ว้าว สุดยอดด้วยสุดยอด แกก็คงจะขับมอเตอร์ไซค์มาปั่นสามล้อแล้วมั้งถึงได้มีหมวกกันน็อกด้วยนะเพื่อน จับบรรยากาศให้ชมกันนะคะ บริเวณ หลังตลาด สุรินทร์เรานะคะความพลุกพล่านของตลาดนะคะช่วงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมถ้าวันธรรมดาน่ะคนแน่นกว่านี้นะเพื่อน วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ FC มาชมบรรยากาศ รถ การเดินรถ ของตลาดสุรินทร์นะคะ ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อน FC เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะพอได้ความเพลิดเพลิน กับในการรับชมคลิปของเรานะคะ ก็ ขอกำลังใจนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะเพื่อนๆ FC กด love กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ แล้วเราจะพาเพื่อนๆไป ชมที่ใหม่ๆในสุรินทร์ต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ